ที่เจตูมาขายบักพริกอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
ขี่ซาเล้งมาขี่มอเตอร์ไซค์มาฝนตกก็ต้องมา
ครับ
คือมันลำบากหลายก็เลยเลี้ยวเข้าไปในวัดใหญ่เพิ่น
ครับ
ก็เลยไปจุดธูปไหว้ปู่เพิ่นไปขอเพิ่นว่าปู่ลูกคือลำบากคักแท้ขอรถจะคันแหน่พอได้ขี่ไปหันมานี่คือเพิ่นคันน้อยๆก็ได้ว่าซั่น
ครับ
พอดีได้3 เดือนก็เลยได้รถคันนี้มา
ครับ
ก็เลยม่นปู่เพิ่นขึ้นเทิงรถตลอด เวลาสิเกิดเหตุอีหยังยังสิฝันเกี่ยวเพิ่นตลอดและจะได้ตลอด
อืม อืม
คือตอนนี้น่ะ เพิ่นมาย้ำให้สองเทือเพิ่นก็บอกว่าเอาของมึงเด้ออีนางเอาของมึงเด้อ
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่บัดที่นี่ก็เว้าในใจอยู่เว้ากับหมู่ออกช่องเลยล่ะว่าข่อยสิซื้อห้าน้อยซื้อเหล้าทะเบียนรถข่อยข่อยสิบ่ซื้อนำไผมื้อนี้ว่าซั่นว่า
ครับ ครับ
ออกอีหลีพี่น้อง3 3 4น้อยออก แต่ว่ารัฐบาลไทยข่อยก็ย่านออกอีกอยู่ดอก
อืม
บ่ว่าแต่ย่านน่ะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดวิธีออกมาสิตรงกันบ่เพราะว่าอยู่นี่ก็ภูมิปูพิบูลคือกันเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาก็ต้องคอยเบิ่ง
อืม
แต่สำหรับเจตูนี่คิดว่าเลขรถเจตูนี่บ่เหลือดอกปังแท้
อืม
ปังอีหลีเพราะว่ามัน
ทะเบียนรถมีตัวใดล่ะของเจ้าน่ะ
5713
5713
จ้าออกห้าน้อย53
อย่าว่า
2น้อยออก51น้อยหนึ่ง
อืม อืม
ออก83น้อยหนึ่งเพราะว่า 83จะเป็นเบอร์โทรติดอยู่รถ
อืม อืม
หมู่บ้านนี่พากันไล่สดพากันนั่นให้เข้าเจ้าเบิ่งอยู่
ครับ
แต่ก็บ่รู้ว่าเข้าเจ้าสิซื้อนำบ่
อืม
แต่คิดว่าคนสิถืกหลายอยู่เพราะว่าช่องมนทการเพิ่นไล่สดตอนเกิดเหตุ
อืม
แล้วบัดนี้คนก็เห็นบัดนี้เลขป้ายทะเบียนคู่กรณีนั่น2972มันก็ออก 29เล่าพี่น้อง
อื ม
ออกเล่าอีกของเข้าเจ้าก็ได้ของเข้าเจ้าก็ออกเล่าให้เฮาไปเอาความฝันโอปอกับจานแหล่เพิ่นฝันดีดี
อืม อืม
เพิ่นนั่นโอปอฝันว่าเข้าเจ้ามาบอกเลขพะนะว่า นั่น
อืม
เข้าเจ้าฝันดีจานแหล่
เอาย้ำตัวเลขเจ้า
5713
ตัดเลนมีตัวใด
ตัดเลนกะ5ไอ้57 51 53แล้วก็71 73 75แม่นบ่แล้วก็ไอ้31จ้ะ
อืม
เฮาย้ำเฮาตัดเลนซ้ำนี่ล่ะจ้ะเจตูก็เลยว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกับป้ายทะเบียนกับเบอร์โทรอยู่เทิงรถเพราะว่า
นิสัยเขา
ครับ
พออยู่เฮียนเดี๋ยวโทรกลับ อันนั่นเด้ออันเบอร์โทรศัพท์เด้อเบอร์โทรศัพท์เป็นหยังคือต้องซื้อเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าฝันเห็นแม่ยิ่งที่ไปนำกันนั่นเพิ่นบอกเพิ่นว่าโทรเอิ้นนั่นเด็กน้อยแม่รถเฮาห้าง
ครับ
เพิ่นผันบ่โทรเพิ่นมันโตนลงน้ำเลยโทรศัพท์เพิ่นเลยฟู่ขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นปริศนาว่าปู่เพิ่นสิย้ำว่า ให้ซื้อเลขเบอร์โทรศัพท์เด้อจังซี่นะ
ครับ
อันนี้ก็เลยคิดว่าอย่าลืมเบอร์โทรเด้อพี่น้องเบอร์โทรอยู่รถนั่นแหละแต่มันเป็นเบอร์โทรของจานโก้บ่แม่นของเกตู วันที่นี่ พี่น้องกันกับพยายามใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะมันออกฮานอยแล้วแต่หาเทียหรือว่ามันอาจสิมาไทยเพราะว่ามื้อวานนี่ขอปู่ที่ว่าขอให้ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับบ้านนี่เด้อปู่
ครับ ครับ ครับ
ลูกมานี่ลูกก็มาอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บ่มีเงินเติมน้ำมันว่าซั่นเว้ากัน
ครับ
โอ้ยจังๆพี่น้องรอดตายบุดวิดคันแม่นต่างคนต่างมาแห้งนี่บ่มีหม่องเบิ่งเลยมัน
ครับ ได้คุยกันบ่ล่ะ
คุยจั่งใดแล้วนอกบ่ทันได้ตื่นอยู่เท่าเดี๋ยวนี้เราเมาแห้ง
<laughs> โอ้เมาแฮง
มันคนใส่ล่ะ
คนบ้านหน้านกหงนี่แหล้ว
อืม
เราหัวสูบลงเลย
อืม
ตำปุ๊บเราก็ถอยแล้วเราสิหนีตู้ข่อยก็สิตามนี่แล้วอยู่ตีนบ้านเขาเจ้า
ตำ ตำอยู่ใส่บาดนี่ มองตำ เอาบ่
อืม
จังว่าข่อยละ โชคดี
อืม
โชคดีหลายพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนำแน่นล่ะ
ฟาดเคราะห์ไป
จ้า พระเจ้าก็บอกอยู่ว่าฟาดเคราะห์บัดนี้เจ้าสิได้โชคใหญ่เด้อว่าซั่น
อืม
ก็บ่แน่เด้อเนาะแม่รัดเนาะ
อืม
แม่น
เพื่อว่าเฮาช่วยเจ้ตู่ช่วยมาตลอดเด้ภายใน3 เดือนนี่หน่อยนึงก็ลดห้างหน่อยนึงก็ อันนั้นอันนี้ใน ภายใน3 เดือนนี่ตลอดบัดนี้ก็สิมันช่วยคักแล้วบัดนี้สิรับโชคใหญ่แล้วล่ะ
ครับ
แม่น
ข้อยคิดว่าแต่ว่าจังใดก็ พิจารณาป้ายทะเบียนรถกับเบอร์โทรอยู่ในหน้ารถ
5713
แม่นจ้ะ
อืม
5713ว่าติเจ้าบ่เขียนไว้บ่
ป้ายทะเบียนรถเจตู
เขียนแต่มื้อวานยามมื้อเช้า
เขียนก็มาให้พี่น้องเห็นทำไม
ให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
ที่
เว้าปากเพิ่นบ่เห็น
ไล่สดอยู่นี่คนพันพุ่นนี่นี่
จ้ะ
ไลฟ์สดอันมื้อยามมื้อเช้าอันแหม
อืม
ที่ว่าอันก่อนที่สิออกมานะ ถ้าเบิ่งเด้อ
อืม
เขียนไลฟ์สดอันตัดให้เขาเจ้าพร้อม
อืม
เบิ่งเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวใจเย็นๆ นี่เด้ ข่อยอันไลฟ์สดมือข่อยไลฟ์สดมื้อคืนนี่เดี๋ยว
เออเนี่ยน่ะ
อืม
ไลฟ์สดมื้อไลฟ์สดมื้อวานยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง
ให้เพิ่นได้แคปหน้าจอ
ก็ไลฟ์สดยามมื้อเช้ามื้อวานนี่บัดที่นี่ก็เลยเอา
จับตรงๆ จับตรงๆ
จ้า ก็เลยเอาไอ้นี่ไว้ บอกว่า เอาเป็นอีหยังอันคือยังฝันจังซี่นะ ไลฟ์สดอยู่บ้านเบิกทรัพย์พอนอนบ้านเบิกทรัพย์มื้อคืนนี่ฝันเห็นปู่พิบูลอยู่บ้านเบิกทรัพย์มื้อคืนนี่
ครับ อืม
เพิ่นไปย้ำให้ในความฝันน่ะ แต่ว่าคล้ายๆคือยังเป็นอาสมเพิ่นจะบ่แม่นวัดแบบนี้เด้จะเป็นคือยังอยู่หน้าวัดกุดแฮงสิแหม แบบว่าเฮาเหลียวมาเห็นปู่เห็นหยังยืนอยู่ในโสมในอันศาลาจังซี่นะ
ครับ
นี่ล่ะ เขียนแบบนี้ไลฟ์สดมื้อวานยามมื้อเช้าไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
บ่คาดบ่รู้เลยว่าสิเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะ กะตัวเลขกะเข้าเต็มๆเลยล่ะกะ51แล้วกะ53เข้าเต็มๆเลยเมื่อวานนี่
เว้าเรียงห้าน้อยแม่นบ่
อันนี้เว้าเรียงห้าน้อย แต่ว่าสำหรับรัฐบาลไทยก็อย่าพลาด แต่อันนี้บ่ได้เขียนเบอร์โทรอันของอันจานโกที่อยู่รถใจ
ครับ
แต่อัน ตัดให้พี่น้อง อันนี้คือป้ายทะเบียนรถจ้า อันนี้สองตัวตัดให้ สองตัวตัดให้ อันนี้สามตัว จะเฮ็ดสามตัวให้แต่ว่างวดนี้รัฐบาลไทยคิดว่าจะมาสามตัวแม่พี่น้องก็สิเฮ็ด เพราะว่า คิดว่าฝันสองคืนซ้อนแบบนี้ฝันแบบเดียวกันนี่สองคืนซ้อน ก็เลยคิดว่าอั่นเข้าเจ้าเสียน บ่ไปรอดดอก เพราะว่าจังได้เพิ่นก็อยู่มาใส่เฮาพี่น้อง
ครับ
อยู่มาใส่เกตูนี่ล่ะ เพราะว่า เกตูเสือในบารมีปูเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจะให้ปีแม่รัดจำปีนั่นได้บ่ปีที่ข่อยบอกหมู่เจ้าว่าไปเอาคลิปข่อยเด้ออันข่อยฝันได้เลขอัน171กับ83ที่มันออกทั้ง171ทั้ง83นั่นล่ะ ปีฝันแบบเดียวกันเลยคือเพิ่นสิมาย่ำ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 แต่ฝันแบบนี้นะคือข่อยมั่นใจในโตปูพระเล่าปูพิบูลชัว ชัวว่าเราสิไปหาเฮาได้เด้
ครับ
ข่อยมั่นใจเล่าอีหลี
อืม
หนึ่งไอ้งวดปีนั่นน่ะเราไปแบบว่าพอได้มาหกโตวแต่ว่าพอจำได้สามโตวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันพอจำด้วยตัวใดแน่ตัวท้ายมัน171ว่าซั่นว่าหวัดดีค่ะ บัดนี้พ่อตั้งแต่ มาจำได้แล้ว เพิ่นก็เอาคนตายโยนขึ้นดากรถซาเล้งข่อยแม่พอให้ห้า
อืม
ท้าย38แม่นั่นล่ะ
อืม
อีหยังบอกไม่เจโตมาที่หลังหมู่
มาที่หลังบ่
อืม
จ้า กับ ฝัน
เออ
เนี่ย นี่หลักฐานนะ
อืม
แม่ดวงผ้ารวยนี่อยู่น้ำกันแก่ความฝันสู่กันฟัง
อืม อืม
ฝันว่าขี่รถคันของข่อยนี่ไป บัดนี้มันถอยมันถอยลงไฮหน้าเพราะว่าหลีกรถเข้าเจ้าเลยถอยลงไฮหน้า ถอยลงไฮหน้าบัดที่นี่ก็เลยเหลียวเห็นปูบัดที่นี่ก็เลยอั่น สิย่างมาหาปูก็เลยบอกไอ้อั่นแม่อั่นที่ไปน้ำกันนะว่าอั่นย่าย่าอย่าโทรหาเด็กน้อยแม่อันหาเทียจังใดจังหนึ่งอัน รถเฮาห่างจังซี่นะแล้วมันโตนน้ำปุ๋มลงไปโทรศัพท์แล้วมันฟู่อ่างลางขึ้นก็เลยบ่โทรบ่ได้โทร
อืม ครับ
บัดนี้ก็คิดว่าป้ายทะเบียนรถนี่มาแท้แน่นอนจังซี่นะหรือว่าบ่ซั่นก็เป็นเบอร์โทรอยู่โทรศัพท์อยู่ติดอยู่รถเพราะว่าเป็นเบอร์โทรจานโก
อืม ครับ
ติดอยู่รถมันจะเป็นท้ายมันจะเป็น238ท้ายอะ
อืม
ออกห้าน้อยอีกดิ83หมู่บ้านนี่นั่นแหละสี่น้อยลวดพี่น้อง นี่ล่ะเจตูเป็นหยังคือต้องมั่นใจในโตปูเพราะว่าเวลาขอเพิ่นย่ำใดๆย่ำนั้น มั่นใจปูอีหลีงวดนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ บ่แม่นปูอื่นดอกปูพี่บุญนี่ล่ะเอาตรงๆโลดเพราะว่ารถคันนี้ขอน้ำปูพี่บุญ
ครับ
เออ
แล้วก็นิมนต์เพิ่นขึ้นรถพร้อม เวลาไปใส่มาใส่ ปู่เวทปู่หยังก็สิบ่เอาขึ้น เพราะว่าเกรงใจเล่าเคยเอาขึ้นแล้วบัดนี้รถสตาร์ทบ่ติด เคยเอาปู่เวทขึ้นรถแล้วรถสตาร์ทบ่ติด นั่นล่ะ
เพิ่นผู้ใหญ่
เอาสำหรับตัวเลขขีดเส้นใต้อันบ่ตัวเน้นตัวหนักสามตัวก็มีสองตัวก็มี
คือคลิปนี้เด้อเจ๊ตู่มั่นใจสามตัวพี่น้อง มั่นใจสามตัวค่ะ
ครับ
มั่นใจสามตัว เพราะว่าเป็นเลขรถเลขรถที่ว่าเจตู่เวียนในเลขรถหนึ่งก็เคยฝันเกี่ยวรถแบบนี้แล้วหนึ่งมันเปลี่ยนมาเป็นศูนย์ก็เลยต้องเอาศูนย์ใส่ให้นำคือมั่นใจสามตัวค่ะ
อืม
แต่สำหรับพี่น้องมักสองตัวก็เอาไปจัด แต่สามตัวนี่เจตู่ว่าบ่พลาดดอกเฮ็ดจังไดก็บ่พลาด
ครับ อืม
จ้า
หาหมุนไปมุมนั้น
เอาบัด